วันนี้มาพบกับพี่น้องประชาชนนะครับ ก็เพื่อจะแนะนำนะให้รู้จักทีมทนายความของพรรคการเมืองที่จะช่วยเหลือดูแลประชาชนนะฮะก่อนอื่นก็จะแนะนำให้รู้จักสสนภาพรเพชรจินดาหรือในสภาเขาเรียกกันสสเป้นะครับซึ่งเป็น รองหัวหน้าพรรค ที่รับผิดชอบในเขตกรุงเทพมหานคร นอกจากนั้นก็น้องๆอีกหกท่านที่มาวันนี้นะฮะก็มีอาชีพเป็นทนายความทั้งนั้นนะครับสสเป้ก็นอกจากจะ จัดทีมทนายความเพื่อที่จะดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตกรุงเทพมหานคร แล้วนะฮะก็ยังใจกว้างไปถึงภาคอื่นๆด้วยโดยการจัดหาทนายความที่จะช่วยเหลือประชาชนถึงสามสิบหกท่านด้วยกันนะครับ วัตถุประสงค์ในการที่ตั้งทีมทนายความเนี่ยนะฮะเพื่อจะช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนก็เนื่องจากว่าเราพวกเราลงพื้นที่แล้วนะก็จะพบว่าพี่น้องนี่มีปัญหาในเรื่องต่างๆจำนวนมากเลยนะ แล้วก็ ไม่รู้กฎหมาย ไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองได้ก็ไปหาใครบางทีก็ถูกเขาหลอกบ้างนะได้รับความเดือดร้อนเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะฮะนี่คือปัญหาความเดือดร้อนเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ จะได้รับความเดือดร้อนนะจากปัญหา นะต่างๆเหล่านี้ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวท่านเองได้นะครับเราก็เลยจัดหาทีมทนายความขณะนี้ก็มีจำนวนสามสิบหกท่านอย่างที่แจ้งให้ทราบเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะเพื่อที่จะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำแก้ไขปัญหาขจัดปัญหาที่ท่านเดือดร้อนอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะแล้วร้องเรียนเข้ามาอย่างพรรคนะครับเราก็จะให้ทีมทนายความเหล่านี้ช่วยแก้ไขปัญหาสสเป้ก็เลยรับนโยบายนี้ไปช่วยจัดหาทีมทนายที่มีความรู้นะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็มีจิตใจแน่วแน่ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนอันนี้ก็ขอบคุณสสเป้นะน้องๆทั้งหกท่านนะครับ ที่จะมาร่วมนะหารือในแนวทางในการแก้ไขปัญหาก็ให้กับพี่น้องประชาชน ในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะไปทำด้วยจิตใจมุ่งมั่นว่า ในเมื่อเราจะมีอาชีพอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นตำรวจเป็นนักธุรกิจ หรือเป็นทนายความนะหรือตอนนี้แปลงมาเป็นสสนะ ก็ทำเพื่อพี่น้องประชาชนตลอดนะไม่ได้คิดทำเพื่อตัวเองเลยนะครับสิ่งใดที่จะให้ประชาชนได้ก็ให้นะครับ นะนะครับนั้นวันนี้ขอบพระคุณนะครับขอบคุณนะครับ
วันนี้เราจะมาแถลงผลงานประจำเดือนนะคะ จากที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เราเริ่มโครงการมาตลอดเกือบสี่เดือนเนี่ยมีมีประชาชนติดต่อเข้ามาให้เราให้ความช่วยเหลือทั้งดำเนินการแล้วและยังไม่ดำเนินการกว่า สี่พัน คดี แต่หากนับเป็น ประจำเดือนนี้นะคะที่เราได้รวบรวมผลงานมีผู้ติดต่อมาเพื่อจะร้องเรียนทำคดีนะคะ หนึ่งพันสองร้อย เรื่องนะคะ ซึ่งมีเรื่องที่เราได้ทำเสร็จแล้วช่วยได้แล้ว ในนามของพรรคเสรีรวมไทยเรามุ่งมั่นตั้งใจเป็นอย่างยิ่งด้วยนโยบายของท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทเนี่ยมีความที่จะ ต้องการให้พี่น้องประชาชนได้รับความยุติธรรมในสังคมมากที่สุด เรารู้ดีว่า ปัจจุบันเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่าย เราไม่สามารถที่จะไปจ้างทนายที่ไหนได้ ผู้ที่มีรายได้ ผู้ที่มีเงินเยอะ ผู้ที่มีอิทธิพล ก็มักที่จะเอาเปรียบคนจน เจ้าหน้าที่รัฐก็ไม่ได้ให้ความช่วยเหลือประชาชนเท่าที่ควร เราจึงเกิดโครงการนี้ขึ้นมานะคะ และเรายังคงยืนยันว่าเราจะทำโครงการนี้เพื่อประชาชนปราศจาก ประโยชน์อื่นใดและสิ่งตอบแทนใดๆจากพี่น้องประชาชนเลย ให้พี่น้องประชาชนมั่นใจได้ว่า ทนายความที่เราเลือกมาเนี่ยเป็นผู้ที่มีจิตอาสาและต้องการเข้ามาช่วยพี่น้องประชาชนอย่างจริงใจจริงๆนะคะ เดี๋ยวให้ท่านทนายแถลงต่อค่ะว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่ทำเสร็จแล้วนะคะ
คดีที่ผู้ร้องเรียน ได้ร้องเรียนมาและทางทีมกฎหมายได้ได้ดำเนินการให้แล้วนะครับคดีอยู่ในศาลเนี่ย ประมาณสามสิบเรื่องนะครับคดีอยู่ที่ในระหว่างการที่ผู้ร้องเรียนอยู่อยู่ในระหว่างการตัดสินใจเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเรื่องนะครับผม ก็มีทั้งหมด สามเรื่องนะครับที่มีคำพิพากษาไปแล้วมีคดีฟ้องหย่าอยู่สองเรื่อง คดีฟ้องหย่านี้เกี่ยวข้องกับความรุนแรงในครอบครัวด้วยนะครับที่ศาลเยาวชนนครปฐมแล้วก็ที่นครพนมนะครับที่นครพนมนี้จะพิเศษตรงที่ว่าสามีได้มีชู้ด้วยนะครับแล้วก็พิพากษา ศาลได้พิพากษาไปแสนห้า แต่เราเรียกไปสามแสนนะครับแล้วก็ได้ทรัพย์สินฝ่ายทางที่ในส่วนที่เป็นสินสมรสนะครับได้ไป <coughs> แล้วก็เงินในบัญชีประมาณหมื่นกว่าบาทนี่คือฝ่ายฝ่ายภรรยานะครับได้รับไปแล้วเรื่องที่สองนี้จะเป็นเรื่องของนครปฐมนะครับอันนี้เงินในบัญชีสี่แสนบาทแล้วก็ได้คอนโดหนึ่งหลังนะครับแล้วก็ได้ค่าอุปการะเลี้ยงดูเดือนละ เจ็ดพัน บาทเป็นระยะเวลาสอง สองปียี่สิบสี่เดือนนะครับ แล้วก็อีกรายหนึ่งที่ศาลแขวง นนทบุรีอันนี้ศาลพิพากษาให้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทพร้อมดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้า นะ ดอกเบี้ยกำหนดสามนะครับ สาม สามจุดห้า สามเปอร์เซ็นต์ นะครับนับแต่วันฟ้อง แล้วก็มี ที่รอคำพิพากษาอยู่อีกสองเรื่องนะครับประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับปีหกห้าแล้วก็รายบุคคลที่เราเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยยี่สิบรายประมาณยี่สิบรายนะครับที่เราลงพื้นที่ไปที่ ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากหน่วยงานของรัฐ นะครับแล้วก็ในส่วนที่บุคคลที่มาร้องเรียนแล้วเราเข้าไปพื้นที่เนี่ยกลายเป็นบุคคลที่ได้กระทำผิดกฎหมายเสียเองแล้วก็ตอนนี้บุคคลผู้ร้องเรียนก็ยอมปฏิบัติตามกฎหมายนะครับผม
ทั้งนี้เราไม่รวมถึงเรื่องที่เราไกล่เกลี่ยแล้วก็สามารถที่จะยอมความกันได้นะคะอันนี้เป็นส่วนของที่เรื่องคดีที่ที่ตัดสินมาแล้วนะคะ เราก็ได้ให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนจำนวนมากทั้งเรื่องที่ควรกระทำพึงกระทำใช่ไหมคะแล้วก็ทำให้เขาปฏิบัติตนได้ถูกต้องมีแนวทางที่ถูกต้องที่ที่ควรจะทำก็คลายทุกข์ประชาชนไปได้นะคะ
ครับผม
วันนี้ในนามพรรคเสรีรวมไทยต้องขอขอบคุณทุกท่านมากนะคะหากมี ปัญหาอื่นใดต้องการปรึกษาทีมนักกฎหมายเพื่อประชาชนติดต่อเข้ามาได้ที่แฟนเพจของพรรคได้ตลอดนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ